หลายคนเชื่อว่า DeFi จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบการเงินโลก แต่อาจจะไม่ใช่ในเร็ววันนี้ แต่ก็อาจจะไม่ช้าจนเกินไป Decentralized Finance หรือ DeFi นะคะกำลังตัดคนที่เป็นตัวกลางออกไปค่ะ ให้คนที่มีเงินเหลือกับคนที่ขาดเงินมาเจอกันได้โดยตรง และนั่นก็ส่งผลให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ต้นทุนส่วนกลางที่หายไปเฟิร์นก็อาจจะได้ผลตอบแทนที่มากกว่า หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนาย เอ ก็อาจจะกู้เงินได้ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่า ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราเจอกันโดยตรง ซึ่งเราอาจจะจบที่ สี่เปอร์เซ็นต์ สวยๆ เฟิร์นเองก็ได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น เขาเองก็จ่ายดอกเบี้ยน้อยลง ทำไมจะไม่ดีกว่ากันในทุกมิตินะคะ เหรียญมีสองด้านเสมอโอกาสมีจริง แต่ความเสี่ยงก็มีด้วย แต่สิ่งที่จะทำให้เราลดความเสี่ยงได้ก็คือความรู้และความเข้าใจค่ะ TEDED วันนี้อยากจะชวนมาทำความรู้จักกับ DeFi ให้มากขึ้นนะคะว่า DeFi คืออะไร ทำงานยังไง ใช้ยังไง และเด็ดยังไงค่ะ จริงๆ เรื่องการเงินเนี่ยถือว่ามีอะไรให้ตื่นเต้นเสมอเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่กี่ปีเราพูดถึงเรื่องของ Financial Technology หรือว่า FinTech นะคะ และเราเองก็เพิ่งจะคุ้นเคยกับ FinTech กันไปได้ไม่เท่าไหร่ เพิ่งจะเริ่มเข้าใจการโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์หรือไม่ก็ทำ transaction ที่ผ่านโลกดิจิทัลนะคะ แต่แล้วค่ะผ่านมาไม่นานนะคะ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจกับโลกใหม่นะคะ ในโลก Digital Asset หรือว่า Cryptocurrency ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่หลายคนตั้งคำถามนะคะว่าเรื่องนี้จะเข้ามาเพื่อพลิกโฉมอุตสาหกรรมการเงินโลกได้มากน้อยแค่ไหน วันนี้TEDEDอยากจะโฟกัสเรื่องของ DeFi ค่ะ เพราะหลายคนเชื่อว่า DeFi จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบการเงินโลก แต่อาจจะไม่ใช่ในเร็ววันนี้ แต่ก็อาจจะไม่ช้าจนเกินไป เริ่มต้นกันที่ความหมายของ DeFi กันก่อนนะคะ ถ้าแปลตามตัว DeFi มาจาก Decentralized Finance นะคะ หรือว่าเป็นการเงินที่ตัดตัวกลางออกไป ทำไมต้องมีตัวกลางด้วย ก่อนหน้านี้ค่ะ ในโลกการเงินยุคปัจจุบัน หรือว่าในอดีตที่เราคุ้นเคยกัน ปกติแล้วก็จะเป็นเรื่องของการหาจุดศูนย์กลาง ระหว่างคนที่มีเงินเหลือกับขาดเงินนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าคนที่มีเงินเหลือก็คือคนที่อยากจะฝากเงิน อยากจะลงทุน คนที่ขาดเงินก็คือคนที่ต้องการสินเชื่อ หรืออยากจะได้เงินไปต่อยอดในการทำธุรกิจหรือว่าในการใช้ชีวิตนะคะ แต่ด้วยความที่คนมีเงินเหลือกับคนขาดเงินอาจจะไม่สามารถเจอกันแล้วก็เชื่อใจกันได้ในโลกความเป็นจริง จึงมีตัวกลางนะคะ หรือว่ามีสถาบันการเงินเนี่ยแหละ ที่คอยมาเป็นตัวประสานให้นะคะ เอาเงินจากคนที่เหลือมาไว้ที่เขา แล้วก็คอยให้สินเชื่อหรือว่าปล่อยเงินให้กับคนที่ต้องการ หรือแม้แต่ผ่านโลกการลงทุนในตลาดรอง อย่างเช่นการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือแม้แต่การบริหารการเงินในรูปแบบอื่นๆนะคะ ประเด็นก็คือ law and regulator นะคะ หรือว่ากฎหมายแล้วก็ผู้กำหนดนโยบายเนี่ยแหละค่ะ ที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในโลกการเงิน ถือว่าเป็นผู้กุมเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจในหลายประเทศในรอบหลายทศวรรษที่ผ่านมานะคะ แต่ Decentralized ค่ะกำลังทำสิ่งที่ต่างไป Decentralized Finance หรือ DeFi นะคะกำลังตัดคนที่เป็นตัวกลางออกไปค่ะ ให้คนที่มีเงินเหลือกับคนที่ขาดเงินมาเจอกันได้โดยตรง และนั่นก็ส่งผลให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ Decentralized Finance หรือว่า DeFi นะคะ ตัวกลางจะไม่มีบทบาททันที และถามว่าเราจะเชื่อใจกันได้อย่างไร สิ่งที่ทำให้โลก DeFi นั้นเกิดความเชื่อใจกันขึ้นได้ ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีค่ะ โดย DeFi ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนนะคะบน Ethereum ค่ะ ซึ่งเขาจะมี Smart Contract หรือว่าสัญญาอัจฉริยะ จริงๆ เวลาเราทำสัญญาในการกู้ยืมเงินหรือฝากเงินกันเนี่ย ก็เป็นสัญญาปกติที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ลักษณะคล้ายกันเลยค่ะ เพียงแต่ต่างกันที่เราไม่สามารถอ่าน Smart Contract ได้ออก เพราะว่าจะเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ จะเป็นโค้ดนะคะ ไม่ใช่ภาษาเขียนทั่วไป ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ หรือว่าภาษาญี่ปุ่นอย่างที่เราอาจจะเคยคุ้นกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยความยากจึงอยู่ตรงนี้ แต่อย่างไรก็ตาม Smart Contract มีข้อดีหลายอย่างค่ะ หนึ่งก็คือไม่สามารถแก้ไขได้สองก็คือเป็นสัญญาที่เปิดเผยนะคะ ทุกคนจะได้เห็นพร้อมกันไม่ว่าคุณจะเป็นใคร จะเป็นคนที่มีเงินเหลือหรือมีเงินขาดจะได้เห็นสัญญานี้ และสามคือเป็นสัญญาที่ไม่สามารถโกงกันได้ และพอไม่มีตัวกลางนะคะ ต้นทุนที่ทั้งสองฝั่งเคยใส่มาให้กับตัวกลางก็หายไปค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีเงินเหลือก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้น ในขณะที่คนที่ขาดเงินหรือต้องการเงินเขาก็จ่ายดอกเบี้ย หรือต้นทุนในการใช้เงินของเขาก็ลดลงด้วย คิดง่ายๆนะคะ สมมติฝากธนาคารผ่านเน็ตเนี่ยได้ผลตอบแทนประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามีนาย A นะคะ เขาต้องการกู้เงินผ่านธนาคารพาณิชย์เดียวกันเลย เขาอาจจะต้องเสียต้นทุนในการกู้ ห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง หกเปอร์เซ็นต์ บ้าง แล้วแต่ประเภทเงินกู้แล้วก็เครดิตของนาย A ซึ่งค่าธรรมเนียมที่แตกต่างกัน สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่แหละค่ะ ก็คือสิ่งที่ตัวกลางได้รับไปเต็มๆจาก Operation Cost ที่เกิดขึ้น แล้วก็ในแง่ของการดำเนินธุรกิจ แต่ถ้าเฟิร์นกับนาย A มาเจอกันเอง ต้นทุนส่วนกลางที่หายไป เฟิร์นก็อาจจะได้ผลตอบแทนที่มากกว่า หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนาย A ก็อาจจะกู้เงินได้ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่า ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราเจอกันโดยตรง ซึ่งเราอาจจะจบที่ สี่เปอร์เซ็นต์ สวยๆ เฟิร์นเองก็ได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น เขาเองก็จ่ายดอกเบี้ยน้อยลง ทำไมจะไม่ดีกว่ากัน ก่อนจะเข้าสู่โลก DeFi ค่ะ เราต้องเข้าใจ สอง สิ่งนี้ก่อน สิ่งแรกคือ Exchange และสิ่งที่ สอง ก็คือ Wallet นะคะ Exchange เนี่ยนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ใครหลายคนจำเป็นต้องเข้าไปเป็นประตูด่านแรกเลยค่ะ เพราะโดยปกติแล้วนะคะในโลก DeFi เขาจะไม่ได้ใช้เงิน fiat เช่นเงินบาทเงินดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าเงินยูโรแบบที่ใช้กันในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ แต่สิ่งที่เขาใช้เขาจะใช้เงินสกุล Cryptocurrency ค่ะ ดังนั้นจะต้องมี Exchange นะคะหรือว่าตลาดที่แลกเปลี่ยนเงินจากเงิน fiat เช่นเงินบาทไปเป็น Cryptocurrency ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum หรือว่าสกุลอื่นๆก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามนะคะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยใน Cryptocurrency ก็มีเงินหลายประเภทนะคะ ทั้งเป็น digital currency ที่เราคุ้นเคยกัน ไม่ว่าจะเป็นตัว Bitcoin หรือว่า Ethereum กับอีกประเภทหนึ่งคือ Stable Coin ค่ะ Stable Coin เนี่ยนะคะต้องยอมรับว่าเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาบางอย่างนะคะ หลังจากที่ตัว Cryptocurrency แบบเดิมทั้ง Bitcoin แล้วก็ Ethereum และสกุลอื่นเนี่ยมีราคาผันผวนค่อนข้างสูงค่ะ ดังนั้น Stable Coin ก็เลยเข้ามาตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากจะได้เงิน Cryptocurrency ที่ค่อนข้างมีเสถียรภาพหน่อย เพราะมีการอ้างอิงนะคะว่า Stable Coin เนี่ยถูกผูกไว้กับเงินจริง อย่างเช่นเงินดอลลาร์สหรัฐ แต่ก็ต้องไปดูในรายละเอียดนะคะ อย่าง ยู เอส ดี ที นะคะ หรือว่าสกุลอื่นๆ ซึ่งอาจจะไม่ได้ผูกกับดอลลาร์สหรัฐ หนึ่งต่อหนึ่ง เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะมีสินทรัพย์ประเภทอื่นอยู่ด้วย ซึ่งเราก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีค่ะ Exchange นะคะที่เราคุ้นชื่อกันหน่อยระดับโลกก็คือ Binance นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะอุ่นใจนะคะ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานกลต.ก็ต้องเป็นอย่าง Bitkub หรือว่าสตางค์เป็นต้นค่ะ นั่นคือส่วนแรกคือส่วนของ Exchange นะคะ ส่วนที่สองก็คือ Wallet ค่ะ Wallet เนี่ยก็คือกระเป๋าเก็บเงินของเราเองนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เก็บเงินที่เป็นเงินทั่วไปค่ะ เป็นการเก็บ Cryptocurrency โดยหลังจากเราแลกเปลี่ยนเงินนะคะ ผ่าน Exchange โดยการนำเงิน Fiat ไปแลกเป็น Cryptocurrency แล้วก็เอา Cryptocurrency เหล่านั้นมาเก็บไว้ใน Wallet แล้ว เราก็สามารถเตรียมพร้อมเข้าสู่โลก DeFi ได้แล้วค่ะ ในโลก DeFi นะคะ ระบบการเงินก็คล้ายๆกับณปัจจุบันนี้เลยนะคะ คือการกู้เงินกับฝากเงินนะคะ นี่คือโลกการเงินที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ซึ่งก็แบ่งเป็นสองฝั่งชัดเจนอย่างที่คุยตั้งแต่ต้นนะคะ ก็คือคนที่มีเงินเหลือกับคนที่ขาดเงินหรือต้องการเงินนั่นเอง ในโลก DeFi ก็เหมือนกันค่ะ เริ่มกันที่ส่วนของการฝากเงินก่อนนะคะ หรือว่าการทำ yield farming คำนี้คุ้นๆไหมคะ ในโลก DeFi เนี่ยเรื่องนี้คนไทยให้ความสนใจมากทีเดียวค่ะ เพราะว่าสามารถสร้างผลตอบแทนได้ถึงสองหลักด้วยซ้ำนะคะแต่ข้อควรระวังก็มีอยู่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่เลี่ยงกัน มาดูเรื่องของวิธีการก่อนค่ะ วิธีการก็คือปกติแล้วเราจะมี Cryptocurrency อยู่ใน wallet ของเราถูกไหมคะ ถ้าเราเก็บไว้เฉยๆ ก็อาจจะไม่สร้างผลตอบแทนที่เกิดขึ้นระหว่างทาง ดังนั้นนะคะคนที่เขาเห็นโอกาสค่ะเขาก็เลยนำ Cryptocurrency ที่อยู่ใน wallet เนี่ยออกจาก wallet ตัวเองนะคะแล้วก็ไปไว้ในแพลตฟอร์มนะคะหรือว่าในโปรเจกต์ที่ต้องการเงิน และเมื่อเรานำเงินไปเพิ่มสภาพคล่องให้กับโปรเจกต์หรือว่าแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะเราก็จะได้รับผลตอบแทนออกมาเป็นรูปของยิวนะคะหรือว่าเป็นรูปของดอกเบี้ยที่มีการตกลงกันนะคะแต่ก็ไม่ได้เป็นการการันตีแต่อย่างใดที่ต้องสังเกตหลักๆเลยคือ Smart Contract จำได้ไหมคะเราคุยกันตั้งแต่ต้นแล้วว่า Smart Contract เนี่ยนะคะแก้ไขไม่ได้นะคะไม่สามารถโกงได้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือตรวจสอบได้ปัญหาอยู่ตรงนี้ค่ะปัญหาอยู่ตรงที่คนส่วนใหญ่อ่าน Smart Contract ไม่ออกหรืออ่านไม่ครบถ้วนหรืออ่านไม่เป็นนะคะเพราะว่ามันเป็นภาษาโค้ดคอมพิวเตอร์เหมือนเวลาเราเซ็นสัญญาให้กู้ยืมเงินนะคะการตกไปเพียงประโยคเดียวก็อาจจะทำให้เราเสียหายกับเงินวงเงินมหาศาลได้เหมือนกับ Smart Contract เลยค่ะภาษาไม่ปกติเป็นภาษาที่เป็นภาษาโค้ดเนี่ยก็ยิ่งอ่านยากไปใหญ่ถ้าใครอ่านไม่เป็นนะคะหรือว่าตกหล่นบางข้อความไปก็อาจจะทำให้ถูก scam นะคะหรือว่าถูกโกงได้ด้วยเหมือนกันแต่ก็มีบางแพลตฟอร์มนะคะที่เขาไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะแต่ด้วยช่องโหว่ที่เกิดขึ้นก็ทำให้เกิดการปั่นราคาแล้วก็ทุบราคาของตัว DeFi นะคะหรือว่าตัวเหรียญนั้นๆจนกระทั่งติดลบอย่างหนักแล้วก็มูลค่าใกล้ๆกับศูนย์ได้ด้วยเหมือนกันเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาหลายต่อหลายเคสนะคะทีนี้คำถามก็คือแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าแล้วแพลตฟอร์มไหนดีจริงๆเรื่องนี้คุณคิม DeFi Daddy เคยพูดถึง ห้า เคล็ดลับนะคะที่เอาไว้ใช้ในการเลือกตัว DeFi แพลตฟอร์มเพื่อที่จะเข้าไปหาผลตอบแทนไว้อย่างน่าสนใจเดี๋ยวเฟิร์นแปะลิงก์ให้ไว้ด้านล่างด้วยนะคะข้อแรกก็คือจะต้องดู ที วี แอล นะคะ Total Value Lock นะคะหรือว่ามูลค่าที่มีการซื้อขายในแพลตฟอร์มนั้นๆควรจะอยู่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะสองก็คือดูเรื่องของตัวผู้พัฒนานะคะว่าเป็นใครมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนซึ่ง Developer บางเจ้าเปิดเผยตัวตนแต่บางเจ้าก็ไม่เปิดเผยตัวตนซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นความเสี่ยงที่เราต้องดูด้วยนะคะสามก็คือดูเรื่องของ partner นะคะหรือว่าพันธมิตรที่มีการทำธุรกรรมด้วยกันนะคะซึ่งถ้ายิ่งมีความน่าเชื่อถือก็อาจจะยิ่งทำให้เรามั่นใจในการเข้าไปทำ yield farming ในแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะอย่างเช่น Uniswap เองนะคะก็มี Coinbase นะคะที่เป็นผู้สนับสนุนหรือแม้แต่ทางด้านของ PancakeSwap นะคะก็มีผู้สนับสนุนอย่างเช่น Binance เป็นต้นค่ะสี่ก็คือเรื่องของระยะเวลานะคะยิ่งอยู่นานก็ยิ่งแสดงว่ามีความน่าเชื่อถือค่อนข้างสูงและสุดท้ายก็คือเรื่องของ Audit หรือผู้ที่เข้ามาตรวจสอบนะคะว่าเป็นใครนะคะหรือว่ามี Audit หรือเปล่าถ้ามี Audit ก็จะได้อุ่นใจได้ระดับหนึ่งนะคะในขณะที่มิติด้านการกู้เงินในโลก DeFi ก็มีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมไม่กู้เงินผ่านระบบปกติคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเข้าถึงระบบสถาบันการเงินได้ล่าสุดมีรายงานจากทาง World Bank หรือว่าธนาคารโลกนะคะในปี สอง พันสิบเจ็ด เนี่ยที่เป็นข้อมูลล่าสุดบอกว่าประชากรทั่วโลก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านคนไม่มีบัญชีธนาคารนะคะ ซึ่งนั่นเท่ากับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกทีเดียว แต่ สอง ใน สาม ของคนกลุ่มนี้มีโทรศัพท์มือถือค่ะ นั่นหมายความว่าตัวดิจิทัลหรือว่าเทคโนโลยีเหล่านี้ก็จะทำให้เขาเข้าถึงระบบการเงินได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น แต่ไม่ได้เป็นเรื่องของสถาบันการเงินรูปแบบเดิมหรือว่า traditional แต่ว่าจะเป็นการเข้าถึงระบบการเงินในรูปแบบของดิจิทัลแบบนี้เป็นต้นค่ะ ซึ่งในเรื่องของการกู้เงินไม่ได้มีการระบุไว้ชัดนะคะว่าการกู้เงินในโลก DeFi จะมีดอกเบี้ยที่ถูกกว่าค่ะ อาจจะถูกกว่าเท่ากับหรือแพงกว่าในโลกความเป็นจริงก็ได้เช่นกัน ขึ้นอยู่กับว่าคนที่เขาต้องการเงินหรือว่าต้องการ Cryptocurrency เหล่านั้นเขาเอาไปทำอะไร โดยโปรโตคอลที่มีการปล่อยกู้ที่เราอาจจะคุ้นเคยชื่อกันหน่อยก็คือ Compound นั่นเองนะคะ อย่างที่บอกไว้ว่าไม่ได้ยืนยันว่าจะได้ดอกเบี้ยที่ถูกกว่า แต่ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ สามารถเข้าถึงแหล่งเงินได้ง่ายกว่าเมื่อเทียบกับระบบการเงินในปัจจุบันค่ะ สำหรับ สี่ ทีเด็ดของ DeFi นะคะ ข้อแรกก็คือการไม่มีคนกลางหรือว่า Decentralized Finance ตามชื่อเลยนะคะ เพราะการที่ไม่มีคนกลางนี้นะคะทำให้ใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา คนสูงอายุเกษียณแล้วที่ไม่มีรายได้ หรือแม้แต่บรรดาฟรีแลนซ์นะคะ หรือใครก็ตามที่อาจจะไม่มีบัญชีที่ต้องไปยื่นหรือว่าหลักทรัพย์ในการเข้าไปขอสินเชื่อสามารถเข้าสู่ระบบการเงินได้แบบไม่มีเงื่อนไขค่ะสองก็คือต้นทุนที่ถูกกว่านะคะซึ่งแน่นอนว่าพอตัดตัวกลางออกไป คนที่มีเงินเหลือกับคนที่ขาดเงินมาเจอกันตรงเนี่ยนะคะ ก็ทำให้ต้นทุนที่ต้องเสียให้กับตัวกลางนั้นหายไป เมื่อต้นทุนหายไปก็ทำให้ผลประโยชน์ที่สองฝั่งได้รับนั้นเพิ่มสูงขึ้น คนกู้ก็จ่ายดอกเบี้ยน้อยลง คนฝากก็สามารถได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้น เรียกว่าเป็น win-win situation ค่ะ สามก็คือโปร่งใสนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ Smart Contract เนี่ยเป็นสัญญาอัจฉริยะตามชื่อเลยค่ะ คือต้องทำตามสัญญานั้นเท่านั้นแก้ไขไม่ได้โกงไม่ได้นะคะ แต่อย่างที่บอกไว้ว่า pain หนึ่งก็คือเรื่องของการอ่าน Smart Contract ให้ออกแล้วก็ให้เคลียร์ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เคลียร์จริงๆ เราก็อาจจะตกเป็นเหยื่อได้ด้วยเหมือนกันค่ะและทีเด็ดสุดท้ายของ DeFi ก็คือเป็นระบบเปิดค่ะ นั่นก็คือสามารถเข้าถึงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีความคล่องตัวค่อนข้างสูงนะคะ จะกู้เงินจากที่ไหนในโลกก็ได้นะคะ ถ้าเรามีความเข้าใจในโลกนี้มากเพียงพอ และด้วยโอกาสของโลก DeFi ที่มีกว้างกว่าแล้วก็มากกว่าเมื่อเทียบกับ Cryptocurrency เพียงลำพังนะคะทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลก Decentralized Finance นี้สร้างแรงกระเพื่อมให้กับสังคมโลกมหาศาลนะคะ แต่แน่นอนค่ะว่าเมื่อเป็นช่วงเริ่มต้นนะคะ จึงยังมีpain point บางอย่างที่เราต้องจับตา อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของแรงเก็งกำไรที่ค่อนข้างสูงนะคะ เนื่องจากว่าเป็นยุคต้นๆเท่านั้นที่หลายคนเข้าไปเพื่อหาโอกาสในการทำกำไรระยะสั้น ไม่ได้ไปแข่งกันเพื่อจะสร้างโปรเจกต์ดีๆเจ๋งๆ เพื่อมาแข่งกับระบบการเงินเดิมสักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเราเองในฐานะคนที่จะใส่เงินเข้าไปก็อาจจะต้องพิจารณาให้ดีค่ะ สองก็คือ regulator นะคะ หรือว่าผู้กำกับเองก็ยังไม่ได้อ้าแขนรับมากนักนะคะ เราเห็นชัดเจนทีเดียวนะคะว่าหลายประเทศนั้นก็ออกมาแบนหรือว่าไม่เห็นด้วยกับโลก Cryptocurrency เหล่านี้ หรือแม้แต่ในตลาด DeFi เองนะคะ เนื่องจากว่ายังมีจุดอ่อนแล้วก็มีช่องโหว่ที่จำเป็นต้องพัฒนาอีกมากทีเดียวค่ะ แต่อย่างไรก็ตามประเด็นที่สามที่น่าสนใจกว่าก็คือความเข้าใจที่ยากของ Smart Contract นะคะ แม้ว่าจะเป็นสัญญาอัจฉริยะนะคะที่แก้ไขไม่ได้ โกงไม่ได้ แล้วก็ตรวจสอบได้ หลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นความปลอดภัยที่จะมาแทนตัวกลางได้จริง แต่ไม่ใช่ทุกคนที่อ่านได้ค่ะ คนที่เข้ามาอยู่ในโลกนี้ส่วนใหญ่จึงเป็นคนที่คุ้นเคยกับโลกเทคโนโลยี แล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่อยู่แล้วนะคะ พ่อค้าแม่ขายหรือว่าคนที่ทำอาชีพอิสระทั่วไป หรือแม้แต่คนที่เป็นคนไม่คุ้นเคยกับภาษาโค้ดเองอาจจะเข้าถึงโลกนี้ได้ยากหน่อย จึงอาจจะเป็นเหตุผลให้ตัวกลางนะคะ หรือว่าบรรดา regulator หน่วยงานกำกับต่างๆ ต้องเข้ามาดูแล ซึ่งสุดท้ายเราอาจจะต้องจับตานะคะว่า Decentralized Finance หรือว่าโลกที่หวังว่าจะเป็นโลกการเงินที่ไร้ตัวกลาง อาจจะต้องมีตัวกลางเข้ามาคอยดูแลควบคุมในบางส่วนหรือเปล่า ไม่เช่นนั้นเองนะคะ อาจจะไปต่อหรือว่าเข้ามาเพื่อสนับสนุนหรือเสริมระบบการเงินในรูปแบบเดิมๆได้ไม่ง่ายนักนะคะ เพราะอย่างคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เองก็พูดชัดนะคะว่าเขาไม่ยุ่งกับเรื่องนี้ เราเองในฐานะคนหนึ่งนะคะที่อาจจะเป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็ต้องโตไปพร้อมกับโลก DeFi แล้วก็ Digital Asset เหล่านี้อาจจะต้องทำความเข้าใจไปบ้าง แต่ก็อย่าลืมค่ะว่าในทุกมิตินะคะ เหรียญมีสองด้านเสมอโอกาสมีจริง แต่ความเสี่ยงก็มีด้วย แต่สิ่งที่จะทำให้เราลดความเสี่ยงได้ก็คือความรู้และความเข้าใจค่ะ